สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับการยกเลิกให้บริการรถไฟ Hello Kitty Shinkansen เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่น่าจะทำให้สาวกคิตตี้ใจหายกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังพอมีเวลาอยู่ เพราะทางบริษัท JR West ผู้ให้บริการรถไฟ Hello Kitty Shinkansen จะยกเลิกให้บริการในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า ส่วนวันจริงวันไหนนั้นก็ต้องรอทางเว็บไซต์ Hello Kitty Shinkansen ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรถไฟ Hello Kitty Shinkansen กันครับ รถไฟหัวกระสุนที่ไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่ยังเป็นรถไฟขบวนที่มุ้งมิ้งที่สุดในโลกกันเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับรถไฟ Hello Kitty Shinkansen เปิดตัวเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันสิบแปด จากความร่วมมือระหว่างบริษัท JR West และบริษัท Sanrio ก็ให้บริการมาเกือบๆ แปด ปีแล้วนะครับ ธีมของรถไฟขบวนนี้ก็คือการผูกและเชื่อมต่อ ที่ใช้ริบบิ้นสีชมพูซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Hello Kitty เป็นตัวแทนในการเชื่อมโยงนักเดินทางเข้ากับเสน่ห์ของภูมิภาคตะวันตกของญี่ปุ่น มาดูรายละเอียดของตัวรถและเส้นทางกันครับ ในส่วนของตัวรถของรถไฟ Hello Kitty Shinkansen ใช้รถไฟรุ่น Shinkansen ซีรีส์ ห้าร้อย ซึ่งเป็นรุ่นคลาสสิกของบริษัท JR West ตัวรถมีทั้งหมด แปด ตู้ ถูกเพ้นด้วยลวดลายริบบิ้นสีขาวชมพูตลอดทั้งขบวน รถไฟขบวนนี้ให้บริการบนเส้นทางซันโยชินคันเซ็น วิ่งเชื่อมระหว่างสถานีชินโอซาก้ากับสถานีฮากาตะที่ฟุกุโอกะ เป็นรถไฟประเภทโคดามะ ซึ่งเป็นขบวนที่จอดทุกสถานีบนเส้นทาง ออกแนวเป็นรถไฟชินคันเซ็นประเภทหวานเย็นนะครับ ทำให้ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน ใช้เวลาเดินทางตลอดเส้นทางประมาณ สี่ ชั่วโมง แต่สำหรับสาวกคิตตี้แล้ว เวลา สี่ ชั่วโมงนี้ทำให้มีเวลาดื่มด่ำกับดีไซน์ภายในตัวรถอย่างเต็มอิ่มแน่นอน การตกแต่งภายใน รถไฟขบวนนี้มีทั้งหมด แปด ตู้ แต่ละตู้มีธีมที่แตกต่างกัน มาเริ่มกันที่ตู้ที่หนึ่ง Hello Plaza เป็นพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการสินค้าที่ระลึก และการท่องเที่ยวของภูมิภาคที่รถไฟวิ่งผ่าน ไฮไลท์คือมีร้านค้าจำหน่ายสินค้า Hello Kitty Shinkansen Limited Edition และมีจุดถ่ายรูปขนาดใหญ่ที่ผู้โดยสารสามารถถ่ายภาพกับ Hello Kitty ที่สวมชุดเครื่องแบบ JR West ตู้ที่สอง Kawaii Room เป็นตู้โดยสารแบบ Non-Reserved Seat ก็คือไม่ต้องจองที่นั่ง ตกแต่งแบบจัดเต็ม พื้นผนังหน้าต่างและพนักพิงศีรษะ ถูกตกแต่งด้วยลวดลาย Hello Kitty และริบบิ้นสีชมพูทั้งหมด รวมถึงมีมุมถ่ายรูปพิเศษที่มีโมเดล Hello Kitty ขนาดใหญ่ ให้ถ่ายภาพที่ระลึกได้อย่างจุใจ ตู้ที่สาม ตู้ที่เจ็ด ตู้ที่แปด เป็นแบบ Non-Reserved Seat ก็คือไม่ต้องจองที่นั่ง ส่วนตู้ที่สี่ ตู้ที่ห้า ตู้ที่หก เป็นแบบ Reserved Seat คือต้องจองที่นั่ง ความพิเศษของตู้โดยสาร แม้จะเป็นตู้โดยสารทั่วไป แต่ก็ยังมีการตกแต่งที่น่ารัก เช่นเบาะที่นั่งสีม่วงตัดชมพู ลายพิมพ์ Hello Kitty บนพนักพิงศีรษะ และม่านหน้าต่างลายคิตตี้ รถไฟ Hello Kitty Shinkansen ไม่ได้เป็นแค่รถไฟ แต่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่เชื่อมโยงความน่ารักระดับโลกเข้ากับเสน่ห์ของญี่ปุ่นตะวันตก ใครที่รัก Hello Kitty หรือชื่นชอบรถไฟความเร็วสูง นี่คือประสบการณ์ที่ต้องเก็บเกี่ยวให้ได้ก่อนจะสายเกินไป ซึ่งอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะครับว่ารถไฟขบวนนี้จะยุติการให้บริการในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า ดังนั้นใครที่วางแผนจะไปเก็บความทรงจำสุดคาวาอี้ต้องรีบจัดทริปให้เร็วเลย อ๋อ อีกอย่างรถไฟขบวนนี้ไม่ได้วิ่งทุกวันนะครับ ถ้ายังไงลองเช็คกับเว็บไซต์ Hello Kitty Shinkansen อีกที ว่ามีให้บริการวันไหนบ้าง จะได้ไม่พลาดไปอำลากันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ